สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดป้าบูหลันได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน วี สอง โดยได้มีการหยิบยกเอาหน้าปกคลิปที่ทางช่องของย่าอิชิ ได้ออกมาทำคลิปที่ว่า ฝากถึงไม่จริงอย่าเอามาพูด จากประเด็นนี้นั้นป้าบูหลันจึงได้โพสต์ข้อความที่ว่า ออกมาแก้ตัวอีกแล้วย่าอิชิ ยิ่งแก้ยิ่งเป็นลิงพันหลัก ย่าผิดหรอที่ไปอวยจำเลยไม่ผิดหรอกตรงไหนมีของสกปรก ปอบกระสือมันก็ไปหากินไปคุกคีแต่ทำแล้วก็ต้องรับผลว่าคนเขา อยากวิจารณ์เขาก็วิจารณ์คุณทำช่องหากินกับการขายตัว ขายชีวิตตัวเองคนเขาบริโภคชีวิตบัดซบของคุณ ถ้ามันไม่ถูกจริตไม่ถูกใจ เขาก็วิจารณ์ ลองคิดในแง่ดีสิย่าอาชิ คิดบวกแบบที่นางแตนมันสอนน่ะว่าเขาจะเอาไปแขวนเอาไปวิจารณ์ได้ เขาต้องเข้ามาดูมาฟังย่าอาชิก็ได้ยอดวิวไง หัดคิดเรื่องดีๆเป็นไหม ไม่ใช่คิดแต่เข้าข้างตัวเองแล้วนั่งบีบน้ำตาย่าคนบ้านๆย่าไม่รู้หนังสือบ้านๆแต่แอบเข้ารีสอร์ทเต่างอยนี่นะ ย่าอิชิไม่ผิดที่จะคบหาช่วยไอ้ผวย แต่ลูกย่าอิชินี่แหละผิดเต็มๆแล้วจะเจอคุกด้วยที่ไปคุกคามยายสมควรไปตะโกนด่านะแต่หยาบคายอันนี้ผิด ย่าอิชิอย่าบอกว่าย่าไม่รู้ว่าใครเป็นพยานในคดีบ้าง เด็กแก๊งจำปาหมายังรู้เลย ว่าต้องโดนเรียกเป็นพยานแน่นอน โดยเฉพาะเบนที่ย่าไปถามเด็กให้เด็กเล่าแล้ว มีการยัดความคิดใส่หัวเด็ก ถ้าย่าอาชิไม่รู้ก็โง่กว่าหมาละค่ะ แล้วยายโน้มย่าอาชิจะบอกว่าไม่รู้ว่าเป็นพยานได้ยังไง ในเมื่อย่าอาชิเห็นตำรวจมาหายายโน้ม ย่าอาชิรีบแล่นไปถามว่าตำรวจมาทำไม แล้วยังเสนอว่าจะให้พ่ออาชิพายายโน้ม ไปหาตำรวจเองไม่คิดค่าเหมารถหรอ บริการฟรีทั้งหมดนี้มันมีคลิปของย่าอาชิเป็นพยานหลักฐานเลิกบีบน้ำตาย่าไม่รู้ย่าคนบ้านๆ คนไม่รู้จะเป็นเจ้ามือไฮโลได้หรือคะถามตรงๆ หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ยากคนนี้ป้ายานตักเตือนบอกกล่าว บอกไปก็เท่านั้นค่ะเพราะเขาคงอ่านที่ป้าบอกเขาไม่ได้ ย่าคนบ้านๆย่าอ่านหนังสือไม่ออกจริงหรือเห็นทำในสิ่งที่ไม่ควรทำซ้ำซากอยู่นั่นแหละ นางย่าไปบอกให้ลูกชายมาอ่านโพสต์นี้ด้วยนะ จะได้รู้สักทีอะไรผิดอะไรถูก ป้าบูหลันได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า ไม่ทันแล้วค่ะนางย่าออกมาสารภาพหมดเปลือกว่าลูกชายขี่รถผ่านแล้วด่าจริงแต่ด่าหมาที่ไล่นะ ไม่ได้ดูว่าใครอยู่ตรงนั้น ต้องให้ไอ้ลูกชาย ย่าอาชิ เอาหมาสามตัวมายืนยันด้วยค่ะว่าโดนด่าจริงหรือเปล่า คนอะไรทะเลาะกับหมา เข้าทุกดอกเต็มๆจุกไหมมึง ขยันพูดจนได้เรื่อง เหมือนคลิปนี้จะลบแล้วค่ะป้า ป้าบัวหลันตอบกลับว่าหาไม่เจอเหมือนกันค่ะ ฉลาดแต่เรื่องโง่ๆยกให้นางนี้เลย ขอให้แกติดคุกและถอนประกันไอ้ป่วย ตีนาเศร้าเล่าความเท็จเหมือนกันยังกับแกะ ฟ้าจะผ่าปอบได้ไหมนะชอบกินของสกปรกโสโครก ส่วนอีกโพสต์โพสต์หนึ่งนะคะที่ป้าบุหลันได้มีการโพสต์ลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน วี สอง โดยได้มีการโพสต์คลิป และก็ได้โพสต์ข้อความ โดยได้โพสต์คลิปที่แตนได้มีการพูดที่ว่า โอ้พีพีบอกว่า ปิดช่องน้องของป้าเลยป้า พีพีนี้ไปป่วนหรือเปล่าเอาอย่างนี้พีพีแนะนำให้น้องป้ามาดูดคลิปของป้าไปก่อน เดี๋ยวป้าจะจัดให้ หลายๆคนก็ถามว่าทำไมป้าถึงไม่ปิดช่องของน้องป้า มีการลำเอียงหรือเปล่าก็ต้องไปบอกน้องป้าก่อน ให้ดูดคลิปป้าไปก่อนนะแล้วก็ห้ามลบนะ แล้วจะรู้ว่าป้านั้นทำได้ไหม จากประเด็นนี้นั้นป้าบูหลันจึงได้โพสต์ข้อความที่ว่า คลิปนี้สั้นๆแต่แตนมันน้ำมันโหนกมากแสดงถึงความเหี้ยมของจิตใจ ถ้าใช้ตะกะง่ายๆเหี้ยมขนาดด่าแม่ตัวเองทิ้งลูกทิ้งเต้าทิ้งพ่อเอาแต่ผัวแล้วลึกไปกว่านั้นหากถูกตัดสินว่าผิดจริงคดีฆ่าหลาน เหี้ยมขนาดตัดชีวิตน้อยๆได้เนี่ยแค่ปิดช่องน้องชายนางแตนมันทำได้แน่ แตนอย่าสตอเบแหลเลยว่า รายงานช่องมูนี เป็นเพราะมูนีละเมิดดูดคลิปตัวเองไปลงหารายได้เพราะยังมีช่องไอ้สองจ่าหลายช่องของนางเต้ก็ทำผิดกฎ YouTube รายได้เช่นกันทำไมไม่ทำไม่รายงานหรือเป็นเพราะมูนีดูดเหมือนคนอื่นแต่มูนีไม่จ่ายเงินค่าดูดคลิปเหมือนคนอื่น ก่อนที่จะมีการฮือฮาเรื่องนี้ เน่งกับเมเดเคยทำคลิปว่าตนเคยถูกดูดคลิป เอาไปหารายได้ ตนจึงติดต่อเจ้าของช่องที่ดูดเจรจากันเรื่องจบลงที่ช่องดูดยอมจ่ายค่าเสียหายแล้วก็เลยเลิกเลิกแล้วต่อกัน แตนผวยใช้วิธีเดียวกันกับเมกับหนิงหรือเปล่า สองจ่าจ่ายเงินให้ ลาเต้จ่ายให้ เลยไม่ว่าอะไร อีฉันออกโพสต์นี้แล้วเชื่อขนมกินได้ เลยไอ้สองจ่าจอมดูดคลิปนั้นต้องทำคลิปชี้แจง แบบเดียวกับช่างตั้มกับพอลลี่ที่ออกมาแถแถดนั่นแหละ หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ถ้าเราเป็นไอ้มุดก็มีคำถามนะคะ ถ้าอ้างเรื่องลิขสิทธิ์แล้วไอ้สองจ่าล่ะ ดูดรัวๆทำไมไม่โดน เจอจ่ายจบ ไปปิดเลยนะแต่น่ะรับรองพ่อพระเอกนางเอกกลืนน้ำไม่ลง นางเป็นเจอกันหน้าเซเว่นเลยมาเผือกกับน้าแต่ของเราน้าแต่ค่ะใครอย่าแตะ แน่จริงปิดสิรับรองจำเลยที่หนึ่งและสองจมดินชนิดไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดขึ้นมาเห่าทำเลยสิรออะไร น้าแต่ไม่เคยดูดคลิปของจำเลยเพื่อแสวงหาประโยชน์จากรายได้ มีแต่ไลฟ์สด พูดเรื่องหลานของตนเองจะเอาภาพตรงไหนไปรายงาน YouTube ใหญ่ จะเอาแต่เสียงไปรายงานมันไม่เข้าเกณฑ์ ให้เสรีภาพการจะพูดมีแต่ภาพของตนเองปะแป้งและเลี้ยงวัวตัดหญ้ามีแต่พูดอย่างเดียวสิ่งที่น้าแต่พูดไม่เป็นความจริงก็ไปแจ้งความสิ คุณป้าบุหลันของเราผู้มาก่อนการ ปัญญาของนักเรียนนอกสองคน หรือจะทัน แม้อยากให้ช่องมันเกิดปัญหาบ้างเหมือนกัน นางเถิกมีสองช่อง เป็นรายได้ รายได้หลักซะด้วย ถ้าเกิดปัญหากับช่องมันขึ้นมา มันคงจะเครียดตายทั้งผัว ใช้อิทธิพลข่มขู่ ช่องเล็กช่องใหญ่ เพื่อต้องการให้ทุกช่องส่งสวย ทุกเดือน คงคิดเองว่าได้ช่องละ สองพัน บาทต่อเดือน ไลบีแค่ห้าสิบช่อง คงได้เงินฟรีเดือนละ หนึ่งแสน บาท อย่าฝันเลยนะ คืนนี้นะแต่ต้องเฉวิธี รีดเงินยูทูบเบอร์ของนางแตนพอกุบกุบ วอนนักนะนางแตน